ธรรมะผ่านนิทานเรื่อง หิ่งห้อยขี้อายกับหลอดไฟ ในสวนแสงดาวใหญ่กว้างใกล้หมู่บ้าน มีหิ่งห้อยน้อยตัวหนึ่งชื่อพิกุล พิกุลเป็นหิ่งห้อยที่เก็บตัวและขี้อายมาก เธอมักจะซ่อนตัวอยู่ในใบไผ่ใหญ่ๆ และไม่ค่อยกล้าออกมาบินเล่นกับเพื่อนๆ เหตุผลที่พิกุลขี้อายก็เพราะเธอคิดว่า แสงในตัวเธอนั้นเบาบางและหรี่มากเมื่อเทียบกับหลอดไฟไฟฟ้าในหมู่บ้าน ทุกครั้งที่พิกุลมองไปยังหลอดไฟเหล่านั้น เธอจะรู้สึกเศร้าและอายใจ ดูสิ หลอดไฟเหล่านั้นสว่างจ้าและสวยงามเสียนี่กระไร ส่วนแสงของฉันนี่เบาจนแทบจะมองไม่เห็นเลย พิกุลพูดกับตัวเองอย่างเศร้าใจ ในสวนแสงดาวนั้นยังมีหิ่งห้อยเพื่อนๆอีกหลายตัว มีแสงใสเป็นหิ่งห้อยผู้หญิงที่ร่าเริงและชอบบินไปมา มีทองดีเป็นหิ่งห้อยผู้ชายที่แสงสีทองงดงาม และมีเงินแสงเป็นหิ่งห้อยแก่ที่มีประสบการณ์มากมาย เพื่อนๆทุกคนพยายามชวนพิกุลออกมาบินเล่นด้วยกัน แต่พิกุลมักจะปฏิเสธเสมอ มาสิพิกุล มาบินเล่นด้วยกัน จะสนุกแน่นอน แสงใสชวนด้วยเสียงหวาน ไม่เป็นไรค่ะ พี่ๆไปเล่นกันเถอะ ฉันอยู่ที่นี่เฉยๆก็ดีแล้ว พิกุลตอบด้วยเสียงเศร้าๆ ทองดีและเงินแสงก็พยายามให้กำลังใจพิกุลอยู่เรื่อยๆ แต่พิกุลก็ยังคิดว่าตัวเองไม่สำคัญ เธอชอบแอบดูหลอดไฟในหมู่บ้านตอนกลางคืน ดูพวกมันส่องแสงสว่างจ้าให้คนในหมู่บ้านใช้ทำกิจกรรมต่างๆ หลอดไฟเก่งจริงๆนะ ช่วยให้คนทำงานได้ ใส่แสงสว่างให้ทั้งหมู่บ้าน ไม่เหมือนกับฉันที่แสงเบาๆ ไม่มีใครต้องการ พิกุลพึมพำ วันหนึ่งเงินแสงพอใจไม่ไหวแล้ว จึงบินมาหาพิกุลและพูดด้วยความเมตตา พิกุลจ๋า ป้าอยากจะเล่าให้ฟังนะ เรื่องของธรรมชาติกับสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น ป้าเคยเห็นมาเยอะแล้ว หลอดไฟแม้จะสว่าง แต่ก็ต้องพึ่งพาไฟฟ้า ถ้าไฟฟ้าดับ หลอดไฟก็ไม่สามารถส่องสว่างได้ แต่แสงของเรานี่เป็นแสงธรรมชาติที่งดงาม ไม่ต้องพึ่งพาใคร พิกุลฟังแล้วก็พยักหน้าเบาๆ แต่ยังคิดว่าแสงของตัวเองยังเบาเกินไป ไม่สำคัญเท่าหลอดไฟ แต่ป้าครับ แสงของหนูนี่เบาจนแทบมองไม่เห็นเลย จะมีประโยชน์อะไรได้เล่า พิกุลถาม เงินแสงยิ้มและพูดว่า ลูกจะรู้เองเวลาที่เหมาะสม ป้าเชื่อว่าแสงของลูกมีคุณค่ามากทีเดียว เย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆดำหนาแน่น ลมแรงพัดโชยและฟ้าร้องดังก้อง เป็นพายุฝนใหญ่ที่กำลังจะเข้ามา หิ่งห้อยทุกตัวรีบหาที่หลบไฟ พิกุลก็รีบซุกซอนอยู่ใต้ใบตองใหญ่ พายุใหญ่ผ่านพ้นไป แต่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ไฟฟ้าในหมู่บ้านดับทั้งหมด หลอดไฟทุกดวงที่เคยสว่างจ้าก็ดับสนิท หมู่บ้านทั้งหมู่จมอยู่ในความมืดมิด พิกุลแอบดูออกไปจากใต้ใบตอง เธอเห็นหมู่บ้านที่มืดสนิท ไม่มีแสงไฟใดเลย ในใจของพิกุลรู้สึกประหลาดใจมาก ตอนนั้นหลอดไฟทั้งหมดดับหมดแล้ว ตอนนี้จะมีแสงไฟอะไรให้คนในหมู่บ้านใช้บ้างนะ พิกุลคิด ขณะนั้นเอง เธอได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆมาจากทิศหมู่บ้าน พิกุลก็บินออกมาดูอย่างระมัดระวัง เมื่อบินไปใกล้ๆ เธอก็เห็นเด็กชายน้อยคนหนึ่งกำลังยืนร้องไห้อยู่กลางทางเดิน เด็กน้อยนั้นหลงทางและไม่รู้จะกลับบ้านอย่างไร เพราะไฟฟ้าดับหมดทำให้ทุกที่มืดมาก หนูกลับบ้านไม่ได้แล้ว มืดมากเลย กลัวจัง เด็กน้อยร้องไห้ พิกุลเห็นแล้วก็รู้สึกสงสาร เธออยากจะช่วย แต่ก็กังวลว่าแสงของตัวเองจะเบาเกินไป ไม่สามารถช่วยอะไรได้ ในขณะนั้นเอง หิ่งห้อยแสงใส ทองดีและเงินแสงก็บินมาเจอพิกุล พิกุล เราเห็นเด็กน้อยคนนั้นแล้ว เขาหลงทางและกลัวมาก เราต้องช่วยเขา แสงใสพูดด้วยเสียงหวาน ใช่แล้ว นี่เป็นโอกาสที่เราจะได้ช่วยเหลือคนอื่น แสงของเราทุกคนอาจจะไม่สว่างเท่าหลอดไฟ แต่รวมกันแล้วก็พอให้แสงสว่างได้ ทองดีเสริม แต่ แต่แสงของฉันเบามาก จะช่วยอะไรได้เล่า พิกุลยังกังวล เงินแสงบินมาใกล้พิกุลและพูดอย่างอ่อนโยน ลูกจ๋า ในความมืดมิดแบบนี้ แสงแม้กระทั่งเล็กน้อยก็มีค่ามหาศาล บางทีแสงที่เบาๆอ่อนโยนของลูก อาจจะเป็นสิ่งที่เด็กน้อยต้องการก็ได้ พิกุลมองดูเพื่อนๆและเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ ในใจของเธอเริ่มรู้สึกว่าต้องลองทำดู ต้องลองช่วยเหลือดู ถ้างั้น ฉันจะลองดู พิกุลตัดสินใจ หิ่งห้อยทั้งสี่ตัวจึงบินไปหาเด็กน้อย พวกเขาส่องแสงอ่อนๆรอบตัวเด็กน้อย เด็กชายตัวเล็กเห็นแสงหิ่งห้อยก็หยุดร้องไห้ และดูประหลาดใจ หิ่งห้อย ช่วยหนูหน่อยนะ หนูหลงทางแล้ว อยากกลับบ้าน เด็กน้อยพูด หิ่งห้อยทั้งสี่ตัวพร้อมใจกันส่องแสงให้เด็กน้อย แต่ที่น่าประหลาดใจคือ เด็กน้อยมองมาที่พิกุลโดยเฉพาะ หิ่งห้อยตัวนี้แสงสวยจังเลย นุ่มนวลและอบอุ่น ทำให้หนูรู้สึกไม่กลัวแล้ว เด็กน้อยพูดด้วยความชื่นชม พิกุลแปลกใจมาก เธอไม่เคยคิดว่าแสงของตัวเองจะทำให้ใครรู้สึกอบอุ่นได้ หิ่งห้อยทั้งสี่ตัวช่วยกันนำทางให้เด็กน้อย พวกเขาส่องแสงอ่อนๆรอบตัวเด็กน้อย เด็กชายตัวเล็กเห็นแสงหิ่งห้อยก็หยุดร้องไห้ และดูประหลาดใจ หิ่งห้อย ช่วยหนูหน่อยนะ หนูหลงทางแล้ว อยากกลับบ้าน หิ่งห้อยทั้งสี่ตัวพร้อมใจกันส่องแสงให้เด็กน้อย แต่ที่น่าแปลกใจคือ เด็กน้อยมองมาที่พิกุลโดยเฉพาะ หิ่งห้อยตัวนี้แสงสวยจังเลย นุ่มนวลและอบอุ่น ทำให้หนูรู้สึกไม่กลัวแล้ว เด็กน้อยพูดด้วยความชื่นชม พิกุลแปลกใจมาก เธอไม่เคยคิดว่าแสงของตัวเองจะทำให้ใครรู้สึกอบอุ่นได้ หิ่งห้อยทั้งสี่ตัวช่วยกันนำทางให้เด็กน้อย พวกเขาส่องแสงอ่อนๆรอบตัวเด็กน้อย เด็กชายตัวเล็กเดินตามด้วยความสบายใจ ระหว่างทางเด็กน้อยพูดคุยกับหิ่งห้อยด้วยความสุข พี่หิ่งห้อย แสงของพี่พี่ช่างมหัศจรรย์เสียนี่กระไร ไม่เหมือนหลอดไฟเลย หลอดไฟสว่างจ้ามาก แต่แสงของพี่หิ่งห้อยนี่ นุ่มนวลทำให้หนูรู้สึกปลอดภัย พิกุลเริ่มเข้าใจแล้วว่า แสงของเธอมีคุณค่าในแบบที่แตกต่างจากหลอดไฟ หลอดไฟให้แสงสว่างจ้า แต่แสงของหิ่งห้อยให้ความอบอุ่นและความปลอดภัย ทั้งสองอย่างต่างก็มีความสำคัญในวิถีของตัวเอง พิกุลเริ่มออกมาบินเล่นกับเพื่อนๆบ่อยขึ้น และช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการแสงไฟในยามค่ำคืน เธอไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองกับหลอดไฟอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเป็นธรรมชาติของเรานั้นมีคุณค่าเฉพาะตัว ไม่จำเป็นต้องอายหรือเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งอื่น เพราะทุกคนมีจุดเด่นและประโยชน์ที่แตกต่างกัน ในทางพระพุทธศาสนา สิ่งนี้เชื่อมโยงกับธรรมเรื่องการไม่เปรียบเทียบ และการมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เมื่อเราเข้าใจคุณค่าในตัวเอง เราจะมีความสุขและสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างแท้จริง